เช็คก่อนเลือกสถานดูแลผู้สูงวัยต้องมีอะไรบ้าง
สวัสดีครับผมนายแพทย์เก่งพงษ์ ตั้งรุ่นสันตินายกสมาคมการค้าและการบริการสุขภาพผู้สูงอายุไทยครับ ครับในปัจจุบันนะครับประเทศไทยของเราอยู่ในสังคมผู้สูงวัยนะครับก็มีตัวเลขผู้สูงอายุเนี่ยถือสูงถึง14ล้านคนนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับปัจจุบันเองเนี่ยก็หมอก็ได้รับคำถามนะครับมาจากครอบครัวว่าจะมี checklist อะไรบ้างในการคัดเลือกนะครับสถานดูแลผู้สูงอายุเนี่ยให้เหมาะสมนะครับวันนี้ก็จะมาดู checklist กันสำหรับสถานที่ดูแลที่จะมีคุณภาพนะครับในการที่เราจะมั่นใจในคุณภาพการดูแลครับ ในขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะคงจะต้องมองหาใบอนุญาตนะครับสำหรับสถานประกอบการด้านการดูแลผู้สูงอายุนะครับก็ทำให้เรามั่นใจในการที่จะรับรองคุณภาพไม่ว่าจะเป็นด้านอาคารสถานที่ความปลอดภัยและการให้บริการ ครับสถานที่นะครับก็คงจะมีความเหมาะสมมีความปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกแบบทางลาดทางชันนะครับสิ่งแวดล้อมภายในห้องน้ำสิ่งแวดล้อมภายในห้องพักนะครับรวมไปถึงการจะต้องมีอุปกรณ์ในการช่วยชีวิตอย่างเหมาะสมนะครับรวมถึงอุปกรณ์ขอความช่วยเหลือต่างๆ ครับในส่วนของด้านบุคลากรนะครับคงจะต้องเป็นบุคลากรที่มีความรู้นะครับได้รับการขึ้นทะเบียนจากทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านความรู้ด้านการดูแลผู้สูงอายุระยะยาวนะครับเรื่องโรคประจำตัวต่างๆการใช้ยารวมถึงกิจกรรมที่เหมาะสม มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพอย่างเหมาะสมนะครับมีตารางกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านการจัดกิจกรรมด้านดนตรีศิลปะเลขคณิตนะครับโยคะหรือว่าการทำงานฝีมือเนี่ยเพื่อที่จะเพิ่มคุณค่าให้กับผู้สูงวัยในระหว่างวันครับ แล้วก็ควรจะเลือกสถานประกอบการด้านการดูแลผู้สูงอายุนะครับที่เปิดโอกาสให้ผู้สูงวัยกับครอบครัวนะครับได้มีกิจกรรมร่วมกันนะครับมีการเปิดโอกาสให้ผู้ดูแลสามารถที่จะมีการรายงานสุขภาพได้อย่างสม่ำเสมอ สุดท้ายนี้นะครับหมอก็อยากให้อย่าลืม checklist ทั้งหมด5ข้อที่หมอได้พูดไปนะครับที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเลือกสถานดูแลผู้สูงอายุได้อย่างมั่นใจนะครับแล้วก็เพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้สูงวัยที่เรารักครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ